ไม่ให้แล้วนะโอ้โหที่สองพันสี่หน้าม่วงมาแล้วเหมือนมีโอกาสนะโอกาส scatter โพ บอกเออหน้าเจโอเคอุ้ยหมื่นห้า หมื่นห้ามาฟักโต๊ด
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำทุนห้าร้อยบาท bet ห้าสิบนะครับผมมาแล้วได้ได้เรื่อยๆเราจะขยับไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เราจะขึ้น
Okay.
bet ให้ถึงห้าร้อยกันเลยทีเดียวอ่าทุนห้าร้อยเราจะขึ้น bet ให้ถึงห้าร้อยโอเคอะตามนี้สิบทีทิ้งดวงไปก่อนไป ดอกแรกมาไม่โผล่ ตามด้วยดอกสองดอกสองเบาจัดมาเบาเบาเบาเออสี่ห้าเอาได้อยู่ หน้าม่วงมาร้อยยี่สิบ อืม ไม่มาเลยเว้ย โอ้โหไม่มาเลยเว้ย เออหน้าชมพูห้าสิบ เอ้ยมาหน่อยดิ เอ้ยต้องอย่างงี้ที่ร้อยยี่ เออสองร้อยสิบ เออสองร้อยเจ็ดสิบ คูณสี่เลยวะ และ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet เลยนะ เอ้ยเบาว่ะเฮ้ย เออต้องอย่างนี้ดิวะหกร้อยสามสิบ เอออะไรอย่างนี้สามร้อยหกสิบ มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหเราไปเต็มที่หนึ่งพันนะผม เออสามร้อย scatter เข้ามานี่บรบร วายมาแต่ยังมีโอกาสเข้าอยู่ มีโอกาสเข้าอยู่บร ไม่มาจะมีไว้ก็จะมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาสอยู่ลงมาเถอะให้เถอะให้หน่อย โอเคแล้ว scatter เข้าพอดีครับผม feature เลยครับผมสิบทีสิบทีนะครับผมมา let's go โอเคดอกแรกไม่โผล่ ตามมาด้วยดอกสองไม่มี ตามมาด้วยดอกสาม น้ำม่วงจะออกหรือเปล่า น้ำม่วงออกไหมไม่ออก เออเบาว่ะเบาเบาเบา เบาอยู่ว่ะเข้าฟรีรอบนี้เบาจัง เออ โอ้โหเบาว่ะทุกทำไมรู้สึกเบาจังอะฟรีรอบเนี้ย เออสองร้อยมาอุตส่าห์กลับมาเล่นเลยนะเกมเกมฮิตอะ เอออันดับหนึ่งเลยนะเกมเนี้ย ได้มาทั้งหมดห้าร้อยแล้วผม ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะผม สองร้อยเลยครับผมไป สิบที เอาสิไม่แนะนำให้เล่น bet สูงๆแล้วครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมดูผมเป็นตัวอย่างไว้แล้วเหมือนจะสเกล scatter เลยไปเข้าเลยไปเข้าเลยไปเข้าเลยอ่ะ แล้วหมุนฟรีด้วย แล้วเล่น bet สูงแล้วหมุนฟรีไปดีครับผม โอ้โหไม่มาว่ะดอกนี้ เอ้ย หมุนฟรีเราไม่เราฟรีเราไม่ซีเรียสเก้าร้อยหกสิบหมุนฟรีเราไม่ซีเรียสจังหวะนี้หมุนฟรีเราไม่ซีเรียสเลย เออสี่ร้อยแปดสิบ เออโอ้โหเบาว่ะเบาเบาเบาเออหน้าแดงอืมไม่หน้าแดงไม่มา แล้วคูณห้าอืมไม่ไม่โผล่เออแล้ว scatter เข้าฟรีอีกเปล่าให้อีกเปล่า ให้อีกหรืออืมไม่ให้แล้วหน้าโอ้โหที่สองพันสี่หน้าม่วงมาแล้วเหมือนมีโอกาสนะโอกาส scatter โผล่ บอกเออหน้าเจโอเคอุ้ยหมื่นห้า หมื่นห้ามาฟักโต๊ด แล้ว scatter จะ หล่นไม่หล่นก็ไหลต่อดีสามพัน แล้วคูณสิบหกแล้วด้วย จะมาไม่มาโอ้โหไม่มา ห่วงอ่ะห่วงอะไรกันหนาวะ มาหน่อยดี แล้วสามซีสุดท้ายพอเลยครับผม เอ้ยแต่เราคุยกับคนดูว่าห้าร้อยว่าเออเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเลยดีกว่าแล้วเจ็ดพันหกมา เจ็ดพันหกมา เอาดีเอาซีเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปทีครับผมทีสุดท้าย โอ้ไม่โผล่ทีสุดท้ายดำมาเต็มๆมาผมที่ สามหมื่นสี่ร้อยครับผมโอเค ขออนุญาตนะครับผม โอ้แล้วเข้าเลยแล้วเข้าเลยผมไม่เล่นแล้ว bet ห้าร้อยพอเลยครับผม แล้วมันเข้า scatter ให้ผมเลยดอกนี้ไปกันต่อรัวๆไปกันรัวๆ ผมบอกเลยไปกันรัวๆดอกแรกไม่โผล่ดอกสองไม่โผล่ ดอกสามไม่โผล่ ดอกสี่ไม่โผล่เลยห้าไม่โผล่หกไม่โผล่ เจ็ดเออแล้วสิบ เออ ไหลไปไหลไป อือหือ สามร้อยยี่สิบคูณสิบแล้ว หน้าเขียวมาหมื่นสี่ อือหือร้อยยี่ เออ หนึ่งพัน เออสองพันแปดแล้วอืมนึกว่าจะจ่ายหน้าม่วงให้ ได้บ้างเก้าหมื่นนะผม ไปกันต่อครับผม โอ้เมื่อกี้หน้าม่วงจ่ายนะคุ้มเลย แล้วทีสุดท้ายครับผม โอ้ไม่โผล่เลยได้มาทั้งหมดนะครับผมสองหมื่นหนึ่ง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม